สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย คุณตาวิถีไทย วันนี้เที่ยงนี้จะพามาชมต้นไม้มงคลอีกแล้วใช่ไหม ถูกต้องครับท่านผู้ชมเลย คุณตาวิถีไทยนี่ พอเปิดวิดีโอขึ้นมาบ่เฮ็ดกับข้าวก็คือไม้มงคลเนาะ บ่ซั่นกับพาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ <laughs> ตอนเที่ยง เดินหาดูต้นไม้อะไรเนาะพอจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แยง ช่วงเที่ยงนี่ เลาะไป เลาะมาเนาะตัวนั่นก็ดีตัวนี้ก็เด่น ตัวนั้นก็สวย ตัวนั้นก็งาม กำลังพากันเปล่งปลั่งกำลัง แข่งกันออกดอกว่าง่ายๆไป บอกว่าสิเป็นโสมไทยนะ หรือว่าฮกหลงที่กำลังเปล่งสีสันสวยงาม หรือจะเป็นต้นนี้นี่อีเหนา นะ นางพญาคล้าทองก็เปล่งประกายสีสันออกมานะ บอกว่าสิเป็นรวยไม่เลิก หรือว่าเป็นพวกฟิโลเดนดรอน ซานาดูน หรือสีผสม ห่อเงินห่อทอง หรือว่าจะเป็น ถุงเงินถุงทองพุ่นนะกำลังเปล่งประกายสีสันขึ้นเนาะ นี่ตัวนี้มันดันถุงเงินถุงทองดันกำแพงขึ้นจนจุพุ่นนะจุหลังคาแหละเดี๋ยวต้องหาที่ให้เขาใหม่ให้เขาได้ชูขึ้นสูงๆเนาะ ให้ชูขึ้นสูงๆบัดนี้ เดินไปเดินมาคุณตาก็เลยลืมนึกว่าเมื่อครั้งวันอาทิตย์ คุณตาได้สมาชิกใหม่เนาะ มาเป็นสมาชิกใหม่ของคุณตาวิถีไทย เดินไปเดินมาเราเห็นอันนี้มันยังอันนี้ นางพญาคล้าทองหรือเปล่า คนที่ขาย ในตลาดเป็นสองผัวเมีย มีแต่ต้นไม้มงคลเนาะมีแต่อันถือใจคุณตาวิถีไทยแต่ก็ส่วนใหญ่ก็สิมีแล้วแหละเนาะ อันนี้คือคล้าราชภัฏเพิ่นว่าโอ้ปาทิโททิโท คล้าราชภัฏก็คือมหาชื่อของมหาวิทยาลัยราชภัฏใช่ไหมถูกต้อง เพิ่นยังเว้าตำนานนะ เมื่อครั้งที่ขออนุญาตเอ่ยถึงเนาะ เมื่อครั้งที่ สมเด็จพระเทพเพิ่นเสด็จมาที่สกลนคร บรรดาเหล่า ทหารนี่สิกว้านซื้อเอาจนหมดเลยเนาะอันนี้เพิ่นว่านี่หาบ่มีเลย ทหารนี่ซื้อไปจนเบิดเพิ่นว่าโอ้ ปาทิโททิโทแม่นอีหลีบ่เหลือต้นเดียวอันนี้แหละว่าซั่น เพราะมีความหมาย เป็นคล้าราชภัฏสวยงามเพิ่นว่าเอาเลยคุณตาวิถีไทยเอาไปปลูกขยายพันธุ์ขายเลยเพิ่นว่านี่3ใบนี่4ใบนี่กำลังแตกออกมาแล้วก็จะ เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆเพิ่นว่า ปาทิโททิโทเอาสักต้นนึงก็แล้วกันแต่ว่านางพญาคล้าทองนะมีเยอะแต่ว่า คล้าราชภัฏนี่ ยังบ่มีแต่ได้ยินชื่อว่าได้ยินชื่อโอ้เป็นราคาได้แพงแพงอยู่เพิ่นว่าแพง เพราะขาดตลาดเพิ่นว่า เอาถุงนึง <laughs> เอาถุงดำนึงมาปวมอยู่ในถุงดำนี่เนาะอันนี้คุณตาวิถีไทยก็มาเปลี่ยนใส่กระถางดำขนาดนี้แหละเดี๋ยวให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเนาะ ประการแรก ที่เป็นอัตลักษณ์ของคล้า ราชภัฏก็คือหนึ่งเป็นไม้มงคล เห็นบ่นี่สีสันสวยงาม สอง เป็นไม้ด่างสวยงาม ประการที่สองได้ ปลูกไว้อยู่ใส่กะสิสวยงามอยู่หันเนาะคล้าราชภัฏอันนี้ยิ่งแตกพุ่มใหญ่ๆนะใบสวยๆยิ่งจะทำให้เราได้ ต้นไม้สวยๆประดับกระถางประดับบ้านประดับเรือนเห็นไหมปลูกอยู่ใส่กะสิสวยงามอยู่หันเป็นต้นไม้ที่มี เขาเรียกว่าเรียกลูกค้าเอาปลูกไว้ในหน้าเฮือนในหน้าอย่างกะมีคนเข้ามาทักมาทาย เจรจาต้าอวยมีมิตรสัมพันธ์ด้วยเนาะ ประการต่อมาเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ เพราะว่าเวลาที่เฮา เอามาปลูกไว้นี่ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้หยังก็ตามเนาะล้วนแล้วแต่คลายออกซิเจนออกทั้งนั้นนี่เป็นพวกต้น เงินเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในพวกนี้เนาะนี่หรือว่าต้นไอเศรษฐีเรือนแก้วนี่ล้วนแล้วแต่ คลายออกซิเจนทั้งนั้นเลย เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขานี่ก็สิรู้สึกสดชื่นเพราะเขามีออกซิเจนอยู่ นะในปริมาณที่มากกว่าที่บ่มีต้นไม้เนาะ ปฏิโท ประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูนี่ ที่เพิ่นสอนศิลปะศึกษานี่เพิ่นก็สิเอาต้นอันนี้ คล้าราชภัฏอันนี้เข้ามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นคล้าราชภัฏเพิ่นว่าปาทิโททิโท นักเรียนนี่ถ้าพูดถึงวิชานี้มาครั้งคราใดนี่บ่มีขาดนะ นักเรียนจะเช็คชื่อเต็มมาครับมาค่ะมาครับมาค่ะ <laughs> ไหนนักเรียนคนไหนมี ต้นคล้าราชภัฏบ้างพ่อแม่ผู้ปกครองใครเอามาปลูกเพิ่นว่าคุณครูถามได้ ไม่มีครับ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนักเรียนบางคนก็ดีนะเอาหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาวาดและระบายสีเพิ่นว่ามันสิมีคล้าพลอยไพรินคล้าแตงโมคล้าแววมยุรา นะคล้าขุนแผนคล้านางพิมพ์โอ้หลายๆคล้าคล้าใบละพัน หลายๆคล้าอันนี้ก็คือคล้าราชภัฏมันว่า ทีนี้มาในระดับมหาลัย อาจารย์ก็สิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษา วันสัปดาห์นี้คือต้องมอบหมายเป็นสัปดาห์นี้ให้พวกเธอไปหาข้อมูล ต้นคล้าราชภัฏมาว่าซั่น ไปดูสิว่าประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน ของประเทศไทยเราไหมเนาะและที่มาของคำว่าคล้าราชภัฏนี่ได้มาอย่างไรใครเป็นคนตั้งชื่อพวกเธอไปหามาแล้วก็ ประวัติความเป็นมาของต้นคล้าราชภัฏ ลักษณะนิสัย อัตลักษณ์ของเขาเวลาปลูกลายด่างลายอะไรพวกเธอก็อธิบายนะอธิบาย แล้ววิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการจำหน่าย เสร็จแล้วพวกเธอก็โหลดลงในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อที่จะให้ใครก็ได้ที่สามารถอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับคล้าราชภัฏนี้ ไปดูในอินเทอร์เน็ตใน YouTube นะใน Facebook ใน LINE ในเพจ ในเว็บไซต์ก็สามารถดูได้แต่ถ้าใครอยากซื้อนะพวกเธอก็ขายเลยนะผ่านออนไลน์ส่งขายทาง เคอรี่หรือไปรษณีย์แล้วก็นี่ก็เป็นที่มาของต้นไม้แห่งการสร้างรายได้และสร้างอาชีพบางคนพ่อแม่ลูกนะแรกๆที่คุณตาวิถีไทยเคยเข้าไปเห็นอยู่ใน ยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่ท่านเล่าประสบการณ์เนาะ แรกๆนี่ซื้ออยากมักต้นไม้นะก็ซื้อมาอันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อนี่ต้นพวกนกคุ้มอะไรต่างๆนี่ คล้าต่างๆหรือต้นไม้อะไรสวยๆนี่สิซื้อมาพ่อก็ให้ลูกก็ให้แม่ซื้อมาทำไมไม่มีประโยชน์ ต้นไม้แม่ก็เซยนะแม่ก็เซย ได้มาพอมันโตขึ้นก็แม่ก็แยกออกขยายพันธุ์ออกนะแยกเป็น1เป็น2เป็น3เป็น10บาดนี้มีคนมาถามซื้อบาดนี้อ้าวบาดนี้ เป็นการสร้างรายได้โอ้ได้เงินมาบาดนี้ ก็เอาแม่ก็มาซื้อกับข้าว สู่พ่อกินสู่ลูกกินสู่หลานกินบัดนี้ ยายเรามองเห็นการไกลต้นไม้กับโบเบิร์ตได้สมาชิกใหม่เรื่อยๆขยายพันธุ์ตัวนั่นก็ขายไปแยกขายไปเนาะบ่มีที่สิ้นสุดบาทนี้อ้าวบัดนี้ก็เลยพ่อ ก็มาทำต้นไม้กับแม่ ลูกก็มาทำต้นไม้กับแม่บัดนี้เป็นธุรกิจ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือน พ่อแม่ลูกหลานเหลนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ขยายพันธุ์ขายจำหน่าย มีตลาดนัดหนังเอาไป มีเปิดขายในร้านในเฮือนแน่ เปิดขายทางออนไลน์เว็บไซต์อะไรแน่ โอ้ เป็นต้นไม้สร้างรายได้จริงๆ หรือคุณตาวิถีไทยได้เนาะ บ่เชื่อเสิร์ชเข้าไปเบิ่งในเน็ต เขาสิติดราคาไว้เนาะ คล้าราชภัฏ ผีเสื้อนี่ ผีเสื้อนี่ สำคัญเด้ บ่แม่นแต่สร้างความสวยงามอย่างเดียว เพิ่นสิมาปล่อยหนอนเพิ่นเนี่ยมาไปในตามใบไม้ต่างๆ เสร็จแล้วก็ไอ้หนอนจิมเมโจไดเพิ่นเนี่ยสิกัดกิน นี่ ต้องระวัง คุณตาวิถีไทยมีประสบการณ์ หนอนผีเสื้อมาเจาะกิน เพราะฉะนั้นแล้วอาทิตย์หนึ่งเฮาสิมาพ่นพวกยา ไอ้เป็นหยังเกาะ สารกำจัดแมลงเนาะ ที่ทำเอง อย่างเช่นว่าที่เฮาเข้าไปเบิ่งในยูทูบเบอร์ หลายคนก็บอกว่ามีเกลือ มีน้ำยาล้างจานนะ แล้วก็มีบางคนก็มีน้ำส้มสายชูเข้าไปนะ บางทีก็มีคุณตาท่านหนึ่ง วิถีไทยแชนแนล ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เอาพวกสบู่นะ สบู่กับไอ้น้ำยาล้างจานมาผสมกันแล้วก็มาพ่น เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิเอามารีวิวอยู่ ก็เบิ่งนำลาวหั่นละ แล้วก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ากำจัดปลวก กำจัดแมลงต่างๆ เนาะ มดด้วยนะ <coughs> นอกจากนั้นยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เพราะว่าหยัง เวลาที่ลูกหลานมาเยี่ยม มายามคุณตาคุณยายอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ คุณตาคุณยายก็บอกว่า วันนี้ยายไม่มีอะไรจะให้พวกเธอหรอก มีแต่ต้นคล้าราชภัฏนี่แหละ นี่เป็นต้นไม้มงคล เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วย นี่ เอาไปเลยหลานเอ้ย นี่เป็นของฝากจากคุณยายนะ ว่าซั่น คุณยายนักอนุรักษ์ นักปลูกเนาะ มีต้นไม้ ลูกหลานมาเยี่ยม ลาวก็สิมีต้นไม้มงคลมอบให้กับลูกหลาน เอาไปปลูกกันเนาะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นี่ ธรรมชาติ เห็นไหม ปลูกไว้สร้างบรรยากาศ <coughs> <laughs> บ่ว่าสิเป็นต้นไม้หยังก็ตาม ถ้าปลูกต้นไม้ก็ถือว่าเป็นการรักอนุธรรมชาติเนาะ เขาเรียกว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ป้าโธ่ ได้การ ได้การ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ คล้าราชภัฏไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณ ไม้ประดับสวยงามครับ ท่านผู้ชม